กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ พี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงกะสิมาอัปเดตเนาะ ในส่วนของข่าวสารพี่น้อง กะสิเป็นในส่วนของทางผู้จัดการคุณแม่แพรวพราวพี่น้อง ทางแม่นิลุยหรือแม่ยุ้ยนั่นเอง เพิ่นกะได้ออกมาโพสต์กรณีที่เกิดดราม่ากันจากที่น้องซีแกรมไปหาแม่ๆ ในวง เพิ่นก็บอกว่าแบบนี้ จากที่น้องซีแกรมมาหาแม่ๆ และพี่ๆ ในวง ส่วนมากคนมีแต่ชมและบอกว่าน้องน่ารัก เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง แต่ก็ยังมีบางเพจที่แคปเอาไปลงและก็ไปด่า ไปดราม่า ว่าซั่นว่า ขอร้องอย่าดราม่าน้องเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นช่องทางใด เพิ่นว่าแบบนี้พี่น้อง อย่าเอาไปสร้างประเด็น ให้มันเป็นดราม่าให้น้องเลยค่ะ ขนาดเด็กน้อยเขายังคิดแยกแยะได้ อะไรควรไม่ควร ว่าซั่นว่าพี่น้อง ความรักความผูกพันที่เคยมีให้กัน มันก็ไม่แปลกที่จะไปมาหาสู่กัน เพิ่นว่า บ่จำเป็นต้องผิดพลาดกันไปเบิด เพิ่นว่าเป็นแบบนี้พี่น้อง ชีวิตคนเรามันสั้น อย่าเอาปมด้อยและก็ความคิดของตัวเองมาตัดสินชีวิตของคนอื่น ว่าซั่นว่า หยุดดราม่าน้องและอย่าด่าน้องเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางคุณแม่ยุ้ยเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ในกรณีที่มีทาง FC เนาะ หลายคนหลายท่าน หรืออาจสิเป็นบางเพจที่เอาไปดราม่าน้อง ที่ว่าน้องนี่มาหา มายาม มาเยี่ยมทางแม่แพรวนั่นล่ะพี่น้อง มีภาพคู่ถ่ายรูปกันกับทางคุณแพรวพราวแสงทอง ก็เลยมีปมประเด็นเกิดดราม่ากันขึ้นพี่น้อง ก็หลังจากที่มีดราม่าก็น้องซีแกรมก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่า จากที่เห็นดราม่าหลายๆ ช่องทาง หนูยังยืนยันคำเดียวครับว่าจะอยู่กับครูชินจัง และพ่อบิ๊กไม่ไปไหน เพียงแค่วันนั้นมีการแสดงอยู่ใกล้กัน หนูเลยเข้าไปไหว้ เพราะแม่ยุ้ยและแม่แพรวก็เคยมีพระคุณกับหนู ว่าซั่นว่า น้องก็ว่าแบบนี้พี่น้อง เพราะพ่อบิ๊กไม่เคยสอนให้หนูเกลียดใครครับ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูผมซีแกรมนะครับ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกได้ออกมาโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางผู้จัดการแพรวพราวแสงทองเพิ่นได้ออกมาโพสต์เนาะ วอนให้หยุดดราม่าน้องซีแกรมสักที การที่เด็กน้อยคนหนึ่งเนาะ ยังคิดแยกแยะได้ อิหยังควร อิหยังบ่ควร ความรักความผูกพันที่เคยมีต่อกัน ก็คือบ่แปลกที่สิไปหา ไปมาหาสู่กัน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทางผู้จัดการทางคุณนิลุยเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เนาะ ถึงกรณีดราม่าดังกล่าวนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็อยากให้เซาด่าน้อง เซาดราม่าน้องซีแกรม ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด จั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ เจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า